นี่มันไม่ใช่กระบะแบบที่ผมรู้จัก เร่งแรง ขับสนุก เข้าโค้งดี ขนาดใหญ่เบิ้ม แถมด้านในเนี่ยคือจะเท่ไปไหนนะครับ ยัดฟีเจอร์อะไรมาเพียบ ทั้งเปิดฝาท้ายไม่ต้องหนักแล้วนะ แค่กด 2 ทีก็เปิดลงมานิ่มๆ มีช่องให้เสียบปลั๊กจะต้มน้ำทำอาหาร หรืออยากจะชาร์จไฟให้รถคันอื่นเลยยังทำได้ และนี่ก็คือ BYD Shark 6 กระบะ Plug-in Hybrid ที่อยากจะขับประหยัดเนี่ยก็ชาร์จไฟ ขับไปได้ไกลสุด 100 กิโลนะครับ หรือว่าจะเติมน้ำมัน ขับแบบไร้กังวลอันนี้ก็ทำได้ รวมพลังทั้งเครื่องยนต์แล้วก็มอเตอร์เนี่ย อันนี้จะแรงแบบบ้าบอไปเลยนะ 436 แรงม้า แรงบิดโหดๆที่ 650 นิวตันเมตร มีระยะทางขับขี่รวมไฟฟ้าแล้วก็น้ำมันเนี่ยได้ไกลถึง 840 กิโลเมตรกันไปเลย จะแบกจะลากอะไรก็สบายนะครับ ใส่สุดจัดเต็มทั้งด้านนอกด้านใน จอใหญ่ ลำโพง 12 ตัว ชาร์จไร้สาย คือแรงแล้วก็หรูล้ำมากๆ คาดการณ์เข้าไทยปีนี้ราคาราวล้านต้น ฟังแล้วน่าสนไหมครับ แต่ถ้าเกิดไม่อยากพลาดเรื่องรถ อย่าลืมกดติดตาม moovon